จะว่าเป็นหญิง ก็ไม่ใช่
ผู้ชาย
จะว่าเป็นชายก็ไม่เชื่อ ประคองกายด้วยใจ เห็น ผิว เนื้อแดง จะเอามือเข้าไปแตะ หวัง จะแกะเสื้อคลุม
ไม่เคยลองอย่าไปลองเลย
เห็น ทำไม
กูนี่โง่หัวไม่ขึ้นเลย
เวลาแรงขนาดนั้นเลย
อย่าไปทำว่าพี่มึงเอง
จะเอามือเข้าไปแตะ หวัง จะแกะ เสื้อคลุม เห็น เป็นเต้า เป็นตุ่ม ดูเหมือนปุ่มดอกเข็ม ดูตั้งตึง ไม่มีตก อย่าเห็น แผ่นอก เต็มเต็ม
เปิดเลย ได้รู้กันว่าใครชนะ ที่ผายเท่าใครอ่ะ ตียังลูก เป็นอะไร